ครับตอนนี้รายการพบพิมพ์จิสเปร์ วันนี้ก็จะมาพาทุกคนมาตามหา Mizuno นะครับ เพราะมีคนบอกว่าที่เทอร์มินอลนะครับ มี Mizuno นะครับ เพราะว่าเราไปตามหาที่เซ็นทรัลนะครับ เราไม่เห็นนะครับ
นี่ไง Mizuno ฮะ แต่ว่ามันเป็นรองเท้าจ็อกกิ้ง ไม่ใช่รองเท้า แต่มันไม่ใช่รองเท้าสตั๊ด
ครับผมชั้นสองนะครับไปดูกันเลย
นะคะแต่ที่นี่มีพูม่ามีพูม่า นี่ของพูม่า พูม่า Nike มีแน่นอน คือ
ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอเอมาให้สิบแปดจุดหนึ่ง นำไปนำไป ไอเอดัสจ็อกกิ้ง อันนี้ของแฟน เฮ้ยนี่ไง Mizuno อีกละ Mizuno ที่ มันเป็นของจ็อกกิ้งพ่อก็เด็กเขาบอกว่ามันอยู่ชั้นสองก็เลยจะไปชั้นสอง
เราจะขึ้นชั้นสองกันเลยนะครับ
ไป นี่คือที่ Sport World จะมี Mizuno แต่เป็น Mizuno ที่เป็นรองเท้าจ็อกกิ้งครับผม เด็กๆบอกว่ามันอยู่ที่ชั้นสองไปเราจะตามไปที่ชั้นสอง เทอร์มินอลไปอีกห้างหนึ่งนะคะที่ใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมา
วัดเลยนะ
หาเสื้อเดดัสสวยใช่ อะไรก็สวยไปหมด เราดูแผนที่ดีไหม
ชื่ออะไรนะครับ
Mizuno มอี แซดหลกแมวเอสเอา อ้า Adidas ช็อป มัวละ ชั้นสองไม่มีใช่ไหมคะ อ๋อ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัด
ตอนนี้นะครับเรามาตามหาตามที่บอกนะคะ เจอไหมคะ เลิศจริงๆ
เขาบอกอยู่ชั้นหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปที่ชั้นหนึ่งใหม่อีกรอบ
ชั้นหนึ่งเราเจอเจอแต่รองเท้าวิ่ง
กลับบ้านละ ไม่เจอคือไม่เจอ แต่เรารู้แน่ว่าที่อาริกับ ที่ไหนนะ ทวีผลห้าเก้ามีแน่นอนนะ ถ้าในโคราช แต่ที่เซ็นทรัลกับเทอร์มินอลห้างใหญ่ของเราไม่มี ยังเหลือที่เดอะมอลล์ ที่สุดท้าย ซึ่งที่เดอะมอลล์นั้นเป็นที่ตั้งของอาริช็อป ถ้าไม่อยากพลาดก็ไม่ต้องเดินตามหาก็ไปที่อาริช็อปโดยตรงเลยดีกว่า จริงไหมคะ อือฮึไป
พันเจ็ดไปเลยเหรอ
น้อง น้องบอกว่าเทอร์มินอลชั้นสอง ตามหาสิบปีก็ไม่เจอค่ะ